ทำไมคู่รักหลายๆคู่ถึงอยู่ด้วยกันแล้วชีวิตรักไปไม่รอดครับ ในสังคมปัจจุบันนี้จะมีคู่รักสักกี่คู่ที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่า หากคู่ไหนที่สามารถประคับประคองชีวิตคู่ไปด้วยกันจนถึงจุดหมายปลายทางที่ฝันได้ถือว่าสุดยอดและก็เป็นสิ่งที่หลายๆคู่ปรารถนา ความรักนั้นคือการเรียนรู้เริ่มแรกรักก็อาจจะหวานชื่นมีความสุขโลกสีชมพูแต่เมื่อเวลาผ่านไปได้เรียนรู้ตัวตนของอีกฝ่ายมากขึ้นหากคู่ไหนรับตัวตนที่แท้จริงของกันและกันได้ก็ย่อมประคับประคองความรักให้ยืนยาวได้แต่จะมีสักกี่คู่ที่เป็นเช่นนั้นและหากรับกันและกันไม่ได้ผลที่ตามมาก็คือเข้ากันไม่ได้ปัญหาการทะเลาะกันก็เกิดขึ้น แต่ถ้าหากเรารู้ตัวว่าต้นเหตุและปัญหาที่ทำให้เราเข้ากันไม่ได้นั้นเกิดจากอะไร เราทั้งคู่จะได้หาทางแก้ไขสิ่งนั้นร่วมกันและนำไปสู่ทางออกของชีวิตคู่ให้ดีขึ้นและอยู่ด้วยกันอย่างยืดยาวและมีความสุข เรามาดูสิบปัญหาต่อไปนี้เพื่อจะเป็นกระจกสะท้อนชีวิตคู่ของเราตอนนี้เพื่อหลีกเลี่ยงที่จะทำให้คู่รักของเราอยู่ด้วยกันแล้วไปไม่รอดปัญหาของชีวิตคู่จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ หนึ่ง คบกันแล้วต้องเสแสร้งทำเหมือนว่าเป็นอีกคนในแบบที่เขาหรือเราชอบมันอาจจะทำให้เขาประทับใจเราก็จริงแต่คงเป็นความรักที่ไม่ยืดยาวแน่นอนไม่มีใครสามารถเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนอื่นได้ตลอดเวลาการเป็นตัวของตัวเองต่างหากคือสิ่งสำคัญทางที่ดีนั้นหากเกิดปัญหานี้เราควรปรับตัวเข้าหากันเขาและเราจะได้รู้สึกว่าการรักกันนั้นไม่จำเป็นต้องเสแสร้งทำเป็นแบบนั้นแบบนี้รักกันอย่างที่เราทั้งสองฝ่ายควรจะเป็นน่าจะส่งผลให้ชีวิตคู่มีความสุขและอยู่ด้วยกันได้อย่างยืดยาวมากกว่าครับ สอง คบกันแต่ไม่รู้ใจกัน เมื่อคนสองคนตกลงคบกันหรืออยู่ด้วยกันแล้วนั่นหมายถึงเราและเขารักกันแล้วเป็นคนรู้ใจกันแล้วเพราะการที่คนสองคนคบหากันก็ต้องเป็นคนที่พิเศษกว่าคนอื่นคือรู้จักและรู้ใจกันในหลายๆเรื่องหรือทุกเรื่องดังนั้นหากคบกันแล้วแต่เขาหรือเราไม่รู้ใจว่าอีกฝ่ายต้องการอะไรชอบอะไร และนิสัยใจคอเป็นอย่างไร หากเมื่อไม่เข้าใจกันแล้ว ปัญหาต่างๆก็จะตามมาอย่างแน่นอน และบ่งบอกถึงสัญญาณไม่ดีในการใช้ชีวิตคู่ครับ สาม คุยกันไม่รู้เรื่อง และความคิดไม่ตรงกัน อาจจะเป็นบางเรื่องที่คู่รักบางคู่เข้ากันไม่ได้ บางครั้งก็คงยอมกันได้ แต่ถ้าส่วนมากแล้วทั้งเราและเขาไม่เข้าใจกันเลย มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันแทบทุกเรื่อง แน่นอนว่าจะต้องนำมาซึ่งการทะเลาะเบาะแว้งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อารมณ์จะเข้ามาอยู่เหนือเหตุผลที่ใครคนหนึ่งอยากเอาชนะ ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่คนรักกันเขาทำกัน ลองสำรวจดูว่าเราและเขามีเรื่องใดบ้างที่ไม่ตรงกัน แต่หากส่วนใหญ่แล้วคุยกันไม่รู้เรื่อง ความคิดเข้ากันไม่ได้เลย อนาคตชีวิตคู่ก็คงจะมีปัญหาแน่นอนครับ สี่ เราหรือเขารู้สึกไม่ไว้วางใจคนรักได้เต็มร้อย คนคบกัน คนรักกัน แน่นอนว่าการไว้วางใจเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะเมื่อเรามีความรัก การไว้ใจย่อมตามมา แม้ว่าอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ต้องเป็นส่วนมาก เช่น หากเรามีปัญหา เราเองก็ต้องกล้าที่จะเล่าปัญหาต่างๆ ให้คนรักฟัง เพื่อหาทางออกร่วมกันและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แต่ถ้าหากเราเลือกที่จะบอกเพื่อนหรือคนอื่นมากกว่าคนรัก แสดงว่าเราไม่ได้มั่นใจในตัวคนรักมากนัก นั่นคงเพราะเขาต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรายังไม่มั่นใจในตัวเขาทั้งหมดครับ ห้า เมื่อคบกันแล้ว ชีวิตมีแต่ตกต่ำลง คนเราเมื่อรักกันแล้ว คบกันแล้ว เราก็ควรเป็นคู่สร้างคู่สม มากกว่าการเป็นคู่กรรม แต่หากรู้สึกว่าความรักของเราทำให้ชีวิตแย่ลงมากกว่าที่เป็นอยู่ ไม่ว่าจะเรื่องเงินทองที่มีอยู่ ก็เริ่มหดหายไป ซ้ำร้ายยังเป็นหนี้กองโต ต้องหาเงินหมุนให้พ้นเดือนสาเหตุอาจจะเกิดจากการไม่วางแผนการเงินให้ดี จนเราเองต้องเดือดร้อนไปด้วย หรือแม้แต่เรื่องอื่นๆ เช่นมีแฟนแต่สังคมเพื่อนหายไป หรือติดแฟนมากไป จนส่งผลทำให้เราแย่ลง หากเป็นแบบนี้ก็ควรตั้งสติ แล้วคิดไตร่ตรองและหาทางแก้ไขร่วมกันครับ หก มีความรู้สึกเครียดและอึดอัด คนสองคนจะรักจะชอบกันได้ เคมีจะต้องตรงกัน นั่นหมายถึงต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ดึงดูดซึ่งกันและกันได้ แต่เมื่อคบกันนานไป รู้สึกได้ว่าเราเริ่มอึดอัดที่อยากจะพูด อยากจะบอกอะไรเขาไป แต่กลัวจะต้องทะเลาะกัน หรือทำให้ผิดใจกัน และมีหลายอย่างที่ไม่สามารถเข้ากันได้ เก็บไว้จนกลายเป็นความเครียด สุดท้ายความรักก็อาจจะเริ่มลดน้อยลงไปเรื่อยๆก็ได้ครับ เจ็ด การไม่ให้เกียรติกัน ความรักเป็นเรื่องของคนสองคนก็จริง แต่ก็ต้องให้ความเคารพซึ่งกันและกันด้วย เพราะนี่คือคุณสมบัติที่สำคัญมากของคนที่รักกัน จะทำให้ความสัมพันธ์ในความรักอยู่ได้ยาวนาน แต่หากคนรักในตอนนี้ไม่ให้เกียรติกันเลย ทั้งตัวเรา ครอบครัว เพื่อนฝูง และคนรอบข้าง เวลาทะเลาะวิวาทกันทีไร ชอบอ้างอิงถึงบุพการี ว่าเราเสียเสียหายหายตลอด หากเป็นแบบนี้ประจำ ความสัมพันธ์ของชีวิตคู่คงจะไม่ยืดยาวแน่นอนครับ แปด ความชอบแตกต่างกันมากเกินไป คนเราย่อมมีความชอบไม่เหมือนกัน หรืออาจจะคล้ายกันบ้าง แต่ก็ไม่ทั้งหมด บางคนชอบฟังเพลงลูกทุ่ง อีกคนชอบเพลงสากล นั่งรถคันเดียวกันต้องแย่งเพลงกันฟัง หรือต้องทะเลาะกันแค่เรื่องฟังเพลง แล้วเรื่องอื่นๆ ถ้าเข้ากันไม่ได้ ชีวิตคู่ก็คงลำบาก บางคนชอบเข้าสังคม แต่อีกคนชอบอยู่บ้าน บางครั้งนั้นคนที่รักกันได้ก็ต้องเกิดจากความชอบไปในแนวทางเดียวกัน และแน่นอนเมื่อแรกคบ เราหรือเขาอาจจะทนเรื่องความชอบแตกต่างกันได้ แต่พอนานไปมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้น และที่สำคัญมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ชีวิตคู่ไปด้วยกันไม่ได้ครับ เก้า การรับรู้ได้เองโดยสัญชาตญาณ การที่รับรู้ได้ว่าเราหรือเขาคือคนที่ไม่ใช่คู่ชีวิตจริงๆ และจะฝืนคบกันไปก็คงเสียเวลาเสียความรู้สึกกันทั้งสองฝ่าย แม้ว่าเหตุผลอาจจะไม่เกี่ยวกับมือที่สาม แต่ด้วยที่คบกันมาสักระยะหนึ่ง เราหรือเขารับรู้ได้เอง ก็ต้องตั้งสติคิดไตร่ตรอง อย่าใช้แค่อารมณ์ตัดสินใจ ต้องใช้ความรู้สึกประกอบกับเหตุผลหลายๆอย่างด้วยครับ สิบ การมองไม่เห็นอนาคตร่วมกัน นอกจากชีวิตคู่จะจมลงแล้ว ปัญหาอื่นๆก็มีตามมา หรืออาจไม่มีปัญหากัน แต่ชีวิตคู่ย่ำอยู่กับที่ บางครั้งก็ต้องมานั่งทบทวนดูว่า เรื่องราวระหว่างเราและเขาจะเป็นไปในทิศทางใด หากฝ่ายชายยังไม่พร้อมที่จะสร้างครอบครัว โดยที่ฝ่ายหญิงเริ่มมองหาอนาคตแล้วหรือฝ่ายหญิงเองยังคงยึดติดกับสังคมแบบเดิมๆอยู่ ไม่พร้อมที่จะเก็บเงินหรือสร้างครอบครัว และนี่ก็เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าหากคนสองคนไม่แก้ไขหรือตกลงกัน สุดท้ายชีวิตคู่ก็จะต้องมีปัญหาอย่างแน่นอนครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม สิบปัญหาชีวิตคู่ที่ทำให้คู่รักอยู่ด้วยกันแล้วไม่รอด ก็ขอให้ปัญหาต่างๆเป็นกระจกสะท้อนให้เราและเขาได้สติและคิดไตร่ตรองในการใช้ชีวิตคู่ เอาใจเขามาใส่ใจเรา เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้น พูดคุยกันอย่างจริงจัง หากทั้งสองฝ่ายรักกันจริง ก็ควรที่จะปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้ชีวิตรัก ชีวิตคู่ยืนยาวขึ้น หากทำได้ก็คงจะเป็นเรื่องดีในการใช้ชีวิตคู่ครับ